สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอ่าตอนนี้ผมมาเล่นเกม Happy วิ๊ว กับเจ้านายหัวหมวกใส่อะไรสักอย่างที่พร้อมจะพาเราไปตาย โอเคเข้ามาในแมปว้าวตกมาจากท่อ something เฮ้ยแล้วก็อันนี้คือ <laughs> ปุ่มกระโดดปุ่มกระโดดอยู่ตรงนั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยผ่านอย่างเร็วนะครับ เย้ยวู้ อุ้ยจะเฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะอิว เละเป็น โอเคพอต่อไปนะครับ ยึบอ่าตอบรอบนี้เราต้องไม่พลาดเราต้องหยุดชะลอตรงจุดตะกี้นะครับอุ้ยหมวกหลุดแย่ละเราไม่มีหมวกเราไม่มีหมวกนิรภัยโอเคมาดูหยุดนี่เอ๊ะแล้วก็ค่อยๆไปนะครับ เอ๊ะนั่นแหละแค่นี้เราก็ชนะแล้วใช่ไหมยังเออเส้นทางอีกยาวไกล เย้ยมีโอ้ยอันนี้คืออะไรมันคงไม่ทำอันตรายต่อเราเอ๊ะเก่งเกินโอเคโดดหลบนะครับเดี๋ยว What? What the fuck? เละเป็นขี้เอ้ยเอาใหม่อึ๊บจ้ะ รอบนี้แหละเราจะลงหลุมลงไปนะครับเอ้าเอี้ย ทำไมขาขาด ได้ยังไงไม่ใช่ละ ตัวไม่ใช่โอ้ไม่โอ้ตีลังกาอุ้ยเอ้ย เออเอาไม้มาเออโดดข้ามตรงนี้สบายๆอยู่แล้วเย้ยเอ้ย เย้เออนั่นละเอออุ้ยเออ เพียแทนจริงๆตรงนี้ช้าๆแล้วก็ค่อยๆลงไปนะครับ เอ๋ ลงไปเลยเอ๋ แล้วก็อันนี้คืออะไรรีบเหรอโอ้ดูท่า <laughs> แล้วก็อุ้ยต้องเข้าไปตรงนี้เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเกือบนะนิดเดียวจริงเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อึ๊บแล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนนั้นใช่ไหมใช่นะครับไม่มีใครถามตอบเองด้วยเอา โอเคขึ้นมาแล้ว เย้ ฮึบ โอ้ท่าอุ้ยโอ้ชิต โอ้ปลาปิรันย่าเอ้า what นี่เราชนะแล้วเหรอปลาปริญญามีปลาปริญญาไม่น่ามันน่าจะเป็นปลาทองโอเคมันแบบโอ้ชิตนี่คืออะไร เราต้อง เราต้อง อุ้ยเอ้ย อ๋อเราต้องอยู่ข้างบนนี้นะครับต้องระวังแหนมดีๆ มือถือผมก็มีความแหลกกระตุกกับเกมแบบนี้ด้วยโอ้ my god โทรศัพท์ผมนี่มันแรงจริงๆแรงจัดๆกระตุกไปทั้งเกมแบบนี้ โอเคมือไปโดนมือไปโดนเออ เย้ เย้สบายสบายนะครับ โอเคลงมาข้างล่างเย้ยสไลด์ไป เย้ย แล้วไงไอ้ประตูเปิดประตูเปิดแล้วไง อ่าอันนี้คือ เรามันอ๋อมันคือเด้งดึงอุ้ยหมวกหลุดแหละหมวกหมวกหลุดหมวกหลุดใจคอไม่ดีเฮ้ยเราต้องขึ้นไปเด้งตัวแวว แวว เอ๊ เฮ้ยเฮ้ยสไลด์ เย้ย เยอะอ้าว ชนะแล้วเหรอ เอิ่มโอเคลองมาเปลี่ยนมาเป็นพ่อลูกบ้างนะครับ ลูกเสื้อเขียวกับลูกเสื้อส้มเอ้ยพ่อเสื้อเขียวลูกเสื้อส้มไปแล้วแวว วิว เออเออไปแล้วเลยครับเฮ้ยมันเฉลียวจังเลยมันง่ายเกินไปเปล่าเย้ยหมุนตีลังกาหนึ่ง step โอ้ยหมวกหลุด <laughs> หมวกหลุดอีกแล้วเจ้าลูกเสื้อส้มหยิบหมวกพ่อให้หน่อย ลูกแขนไม่ถึงพ่อ <laughs> โอ้ยหมวกลูกก็ร่วงโอ้ยลูกเราต้องอยู่ด้วยกันจนสุดทางโอ้ยเฮ้ยระเบิดโดดข้ามได้โอ้โหแค่นี้มันไม่ขนามือพ่อบอกเลยนะเจ้าลูกเสื้อส้มว้าวหมุนนี่โอ้โหตีลังกาโชว์เอ้ยอ้าว ขึ้นมาลูกขึ้นมาเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลูกตายโอ้ยค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย เข้ามา เย้ย นี่รอบนี้แหละมันคงไม่ยากเท่ารอบแรกหรอกนะเอ้ย เอ้อ อิว โอเครอบนี้คงไม่ยากนะครับเราก็แค่ต้องห้ามพลาดเราต้องไปแบบไม่ต้องกลัวกลัวเราต้องไปแบบเฉลียวแบบรอบก่อนนั่นละนั่นแหละต้องเป็นอย่างนี้สิต้องให้ได้อย่างนี้สิซาร่าเย้ยอุ้ยเฮ้ยโอ้ยเออเออไอ้แกไม่ร่วงนะครับรอบนี้โน้มันง่ายง่ายอยู่แล้วนะครับโอเคเราก็ไปกันโอ้ยล่วงล่วงโอเคไปนะครับเออเดี๋ยว what เอีย <laughs> นี่ตีลังกาโชว์หนึ่ง step เอ้ย ดูที่ดีนะ เราจะไปแบบไม่รีรอเอ้ยต้องไงมันต้องให้ได้อย่างนี้สินะครับ เย้ยเอ้า โอ้เจ้าเลือกเสื้อส้มลูกเสื้อส้มพอปิวไปแล้วปิวปิวออก map ไปเลยแล้วปั่นไม่ได้ค่ะมีครั้งเดียวโอ้ shit dude โอ้ อี เอ้ยเปลี่ยนตัวดีกว่าเมื่อกี้มันอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เศร้าจริงๆเลยโอเคอันนี้เล่นยังไงมันไปยากใช่ไหมโอ้ย shit เอ้า ไปยากจังวะ เอ้ยต้องได้เอ้ย นี่ปุ่มเทอร์โบด้วยนะครับนั่นแต่ว่าเรายังไม่ใช้ดีกว่าเพราะเรามี Speed Force ไม่ใช่ Speed Force เป็นที่ดันแต่ว่าผมว่าต้องต้องใช้ละเอ้ยแหวนแหวน โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดโอ้ยเกิดเป็นลุงนี่ลำบากแล้วทำไมเก้าอี้ wheelchair ถึงมีไอพ่นได้นะครับลุงลุงไปโมเองมาใช่ไหมโอ้ย shit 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 โอ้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 ยเป็นไอรอนแมนเอ้ยเออเออเออจะรอดได้ไงวะเย้ยไปนะครับ เฮ้ยนี่คืออะไรเอ้ยเหมือนเกมโซนิกไหม <laughs> วิว วิวโอ้ยไม่ก็มันยากเย็นกดสองปุ่มพร้อมกันอุ้ยได้จริงด้วย shit โอ้ล่วงมาแล้วเย้ยเฮ้ยเออไปอ้าวโอ้ยโอ้ย shit โอ้ my god เละเป็นขี้ นี่แหละ เอาใหม่นะครับไม่เป็นไรเย้ยบอกเลยว่ามันไม่ยากมากขนาดนั้นหรอกเนี่ยเอ้ยเอ้ย แค่นี้มันทำอะไรลุงไม่ได้ลุงหนังเหนียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยคอหัก <laughs> คอจะหัก เอาใหม่นะครับแมวเอ้ยรอบนี้เราไปอย่างชายฉลิวชานฉลิวคืออะไรไปอย่างฉลิวเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เราต้องไปอย่างฉลิว โอ้ชิตไม่ฉลิวเลยอ่ะเศร้าจริงๆเลยเอาใหม่นะครับเออคอไม่หักแล้วนะขาไม่หักโอ้ชิตชิตชิตโอ้ fuck โอเคเอาใหม่นะครับดิกี้มันแบบว่ามันต้องรีแล้วแบบมันไปต่อไม่ได้ นะครับเอาใหม่เอ้ยนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะล่วงแต่ว่าไม่ล่วง <laughs> ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟไหม้สบงอุ้ยชิด เอ้า นี่เออเออเนี่ยเนี่ยมันจะเออ เอ้าผมยังไม่ตายผมยังไม่ตายผมยังมีลมหายใจแต่ว่าจะขึ้นไปยังไงต่อเนี่ยโอ้ my god โอ้ shit ขึ้นไปได้ลี่ โอเคครับโอ้ my god ใจเย็นนะลุงอย่าใจร้อนไม่งั้นจะตุยเย่แบบตะกี้ได้ อิว shit โอเคเปลี่ยนแล้วกันเราเป็นคุณป้าที่ออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตโอ้ my god อ่ะอุ้ยเป็นทางไปมันเป็นทางไปอยู่แล้วนะครับ อ่ะเฮ้ไม่ใช่เออเออ Roblox ผม <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนแซวเล่น โอเคเอาใหม่นะครับเออเรารีบไปโอ้ไม่โหหกหมดแล้วคุณป้า คุณป้ามันหกหมดแล้ว โอ้ my god เดี๋ยวเอาใหม่เออเราต้องระวังหนามให้ดีนะครับอุ้ยเอ้ยเอ้ยเออต้องระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวไปไปหนึ่งสองไปไปไป อิว โอเคเอาใหม่นะครับเย้ยตีลังกาโชว์หนึ่ง step เอ้ยรอบนี้เราจะไม่พลาดเพราะเราจะไปอย่างรวดเร็วเอ้ยทำอะไรเราไม่ได้นะครับมัน easy โอ้เฮ้ยตีลังกาโอ้ย โอเคมาใหม่นะครับเย้ยตีลังกาโชว์อีกรอบหนึ่งอ่าแล้วเราก็ไปอย่างรวดเร็วนะเพื่อจะได้ไม่โดนหนามแทงวู้จูอ่า easy นะครับเราก็ข้ามตรงนี้ให้ได้เออตีลังกาข้ามเลยคิดดูใครทำได้มั่งคุณป้านี่แข็งแกร่งเฮ้ยผมเองยังทำไม่ได้เลยผมผมปั่นจักรยานผมยังล้ม อิวดูช โอ้ fuck เออ อิวเอาไว้นะครับรอบนี้แหละเราต้องไปให้ได้ เออเออ easy เออแต่ว่าของหมดตะกร้าแล้ววะป้า เออรอบนี้ผ่านง่ายๆเลย เออแล้วก็รอนะครับ เออขึ้นไปข้างบน โอเคทีนี้เราต้องกดกระโดดนะอย่าลืมกดกระโดดนะอย่าเอากดไม่ทันเชิดโอ้อีโอเคมาใหม่นะครับรอบนี้ต้องระวัง เอ้าพังอีกแล้ว โอ้ shit อ๋อเฮ้ยไม่พังด้วยเฮ้ยได้อยู่ยังยังไม่ตายยังมีลมหายใจแต่ว่าเล่นโอ้ my god มันถึงยากเย็นกระดุมกระดิ่งดังดังดุ้งดุ้งดุ้งดีดุ้ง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 ดิ้งกระดิ่งดองดองดิ้งดุยดุยมันยากเย็นแต่ว่าดุยดุยดุย ลีแล้วกันนะครับโอ้ my god มันยากเย็นเหลือเกิน เย้รอบนี้อาหารเรายังอยู่เต็มนะแง่แบบว่ายังอยู่เต็มที่ เย้ อาหารเหลือแต่คนไม่เหลือนะโอ้ my god เละเป็นขี้แล้วออกเดือผมว่าเราพอแค่นี้เลยทุกคนสำหรับเกมที่ผมเกมที่ปั่นเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye นะครับ เกมบาย Happy Wheel ไงเออโอ้ my god ถ้าชอบก็อย่าลืมหาโหลดมาเล่นกันบ้างนะหัวร้อนไปด้วยกันนะครับบ๊ายบุย